เมื่อกี้แล้วพี่พูดถึงเรื่องทานผมก็ นึกจะถามพี่ บางทีพวกเราเขาอยากจะทำบุญทำทาน เขาก็ฝากสตังค์มา แต่คนใกล้ชิดอยู่ในบ้านกันเนี่ยเอ้าฝากมา เขาก็เอาไว้พรุ่งนี้ก็ให้เขาบอกแล้วกัน พอไปมาก็เราก็ลืมเขาก็เลยไม่ได้ทำบุญ ทีนี้คราวหน้าเราก็บอกอีก เขารู้สึกเขาก็ จะไม่ค่อยศรัทธามากนะ แต่หลังเขาก็ออกมาได้ ผมอยากถามพี่ว่า คนที่มีศรัทธาน้อยๆเนี่ย เราไปถามเขาเราไปขอให้เขาทำบุญ เราทำอกุศลกรรมหรือเปล่าที่ทำกัน ไปค่อนแค่ให้เขาทำบุญเนี่ย เราทำ อกุศลกรรมหรือเปล่าขนาดนั้น หรือ
อกุศลแปลว่า
ไม่ดี ไม่เป็นบุญ
โง่
โน่ นั่นเดียวพี่ ทั้งที่เราต้องไปค่อนแคะบ่อยๆเนี่ย
คนบางที เขาเรียกว่ามีเมตตา
อ๋อ
ทีก็อยากให้คนอื่นได้บุญด้วย
ครับครับ
ถ้ามันเป็นได้ใจบริสุทธิ์นะหมอนะ
ครับ
มันไม่เหมือนคนที่อยากเอาหน้าเอาตา แล้วก็ตัวเองเนี่ยไม่มีเงินกับเขาหรอกมีน้อย แต่ใจก็อยากทำนั่นทำนี่ทำนู่นก็อาศัยเรามีปากแต่ว่า ก็เที่ยวบอกคนนั้นบอกคนนี้บอกคนนั้นบางทีอาจฉลาดหน่อยก็เรียกว่า มีความเฉลียวฉลาดในการพูดหน่อยก็เลยพูดอานิสงส์อ้างนู่นอ้างนี่อ้างนั่นอ้างไม่พอก็อ้างคนนั้นอ้างคนนี้อ้างคนนู้นอ้างมันก็เรียกว่าแบบชูชกกับหมอ
ครับ
ชูชกเก่งไหมล่ะ
ครับเก่ง
ขอไม่เคยมีไม่ได้อะได้ เพราะว่าชูชกมีปัญญาดี นี่แหละปัญญาของท่านเนี่ยมันยังไม่ถึง บุคคลที่เดินทางในสายดีแต่ว่าปัญญาเธอดีปัญญาเธอดีเธอก็ขอเก่งเธอก็พูดเก่งอ้อมล้อมเก่งใช่ไหมล่ะคนก็แกไม่มีอะไรแต่แกมีเงินเยอะแยะ บางคนที่เขาทำกันสมัยนี้ก็มีคนประเภทนี้เยอะแต่ไม่ใช่เป็นชูชกนะ คือเขาไม่ได้คิดไปขอทานนะเขาเพียงต้องการให้คนนะได้ทำบุญด้วยอันนี้พูดถึงในกรณีที่เขาบริสุทธิ์ใจนะ เราไม่ว่าไอ้พวกที่ ไปทำลายความดีคนอื่นในการหลอกล่อเขานะ นั้นคนที่บริสุทธิ์ใจอย่างเนี้ยตัวเองไม่มีแต่ก็อยากให้คนอื่นเขาได้ทำอีกประการหนึ่งถ้ามันทำเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามันมีหน้ามีตา มีหน้ามีตาได้มีคนชื่นชมด้วยมีคนเขาบอกโอ้ยเองเนี่ยทำบุญเยอะนะ ในกรณีอย่างเนี้ยหมอจะถามว่าเรามีอกุศลไหมที่เราไปค่อนแคะพูดในเขาอะไรต้องเสียสตังค์ให้กับเราอะใช่ไหมล่ะทั้งที่คนเหล่านี้เขาก็ไม่ได้ศรัทธาอะไรหรอก เขาก็ยังขี้เหนียวอยู่เยอะ แต่ว่าไอ้วาจาเราหวานล้อมอ่อนหวานเนื้อพูดดีจนเขายอมเสียสละสลึงสองสลึงว่างั้นนะ ไม่ได้เยอะแต่กูก็เอา ถ้าเจอแค่แจกซองอย่างเดียวแล้วไม่พูดอะไรเลยเนี่ยนะ คนมันก็บางคนก็อาจจะทำเพราะว่า เขาเรียกว่ารักหน้าตาไว้หน่อย เดี๋ยวหาแหม นั่งรถไอ้แค่เนี้ย ทำบุญไม่เป็นเดี๋ยวมันจะว่าเราใส่ซองมันก็หน่อยวะ อย่างเนี้ยหมอ ใน ความประพฤติของคนเนี่ยถ้า เขาไม่บริสุทธิ์ใจ ตัวเขาเอง มันก็เป็นโทษ สองในความบริสุทธิ์ใจถ้าเขาไม่ฉลาด เขาก็ได้ผลน้อย ที่ผมว่ามันได้ผลน้อยก็อย่างไรก็เพราะว่าคนที่ทำบุญกับเขาเนี่ย มันเป็นคนที่ไม่เต็มใจทำ เสียส่วนใหญ่
ครับ
คนที่เต็มใจทำกับเราจริงๆมันมีน้อย คือเขาไม่ได้ตั้งใจเหมือนเราเขาไม่ได้คิดเห็นความเป็นประโยชน์อย่างเรา ถูกไหมหมอ คนเหล่านี้ ที่เขาทำบุญโดยไม่ได้ตั้งใจหรือเต็มใจกับเราด้วยเขามีอานิสงส์มันน้อย ด้วย แต่จะถามว่าเรามันจะมีอกุศลไหมเราไม่มีอกุศลหรอกหมอ
เรามีเมตตานะ
ถ้าเราจริง เรามีเมตตา ถ้าพูดถึงในกรณีจริงใจนะ
ครับ
เราก็ได้มีความเมตตาต่อเขา
ทีนี้ อย่างเล่นอะไรไปทำ โอ้เขาจะสร้างอะไร เจดีย์ใหญ่1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปี เอ๊ะ คนที่ทำบุญก็เอาทำอย่างเดิมเลยเหรอ ทำไมไม่เสร็จสักที ตอนนี้เราถามยังไงพี่ แค่เรากำลังอ่อนกันนะ เราไปถามกันมันรู้สึกเป็นการ บุญของเรามันจะตกไปไหมพี่ ครั้งแรกๆครั้งหนึ่งสองสามมันเต็มที่แล้วพอ5 6 7เนี่ยมัน เหมือนความบุญของเราคงอาจจะได้น้อยลงใช่ไหมฮะเราไปถามเขา
มันหด
ใช่ไหมพี่ครับ
ฮะ
บุญจะได้น้อยใช่ไหม
น้อยหมอมันหด
อ๋อ แต่เราให้ไปเลยไม่ต้องนะจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ไม่เป็นไรนะ
นั่นก็โง่
โง่เลยครับโอ้โห
จริงหมอ คือเราจะทำอะไรเราก็ต้องคิดพิจารณาถึงคนรับก่อนว่า เขา จะตั้งใจทำอย่างที่เราให้หรือเปล่า ทุกคนมันก็ต้องคิดถ้าเราไม่คิดเราก็เสียเงินเปล่า จะหาว่าเขา ไม่ซื่อไม่ตรงเรามันไม่ฉลาดเองเขาไม่ได้บังคับให้เราทำนะ
อืม
เราไปทำเองเขาเพียงแต่คนพูดแล้วเขาเป็นคนเอาอันนู้นเอานี่เอาไอ้นั่นไหมเราดูซะเยอะแยะไม่งั้นไอ้คนที่เขาหลอกชาวบ้านชาวเมืองจนได้เงินได้ทองไปจะทำสำเร็จได้ยังไงล่ะ
อืม
มันไม่ได้ก็ว่ามันขึ้นอยู่กับเราเขาคนเดียวมันต้องเราด้วยเพราะว่าตบมือข้างเดียวมันจะดังไง มันก็ต้องสองข้างมันจะดังแผะเนี่ย เดี๋ยวแม่หมอ
สรุปที่ผมถามเนี่ยผมไม่ได้เป็นบาปนะฮะ เรารักษาสิทธิ์ของเราใช่ไหมครับที่
รักษาสิทธิ์เราหมอเราต้องถามหมอ
อ๋อ
เขาทำจริงไม่จริงเราต้องสอบสวนพิจารณาดูก่อน
อ๋อ
แต่ถ้าสมมุติว่าเราคิดแล้วแต่เราคิดไม่ถึง แล้วมันมาเกิดเรื่องราวเหล่านี้ขึ้นมาเป็นที่น่าไม่ปลื้มใจ คิดต่อไปก็ต้องวางใจว่านี่เราคงใช้เวรใช้กรรมเข้าไป
อ๋อ
ถ้าคิดต่อไปแล้วหมอแล้วก็เราคงติดหนี้เข้ามา ชาตินี้ เราคงต้องมาใช้เขาแบบนี้เขาเอาไปในทางนี้ไงเขาก็ไม่เอาไปทางอื่น แต่เขาเอาแบบนี้จากของเราไปแทนเนี่ยถ้าเอาทางอื่นเขาก็เอาเราไปได้ มันเอามาตั้งตรงทางมันตรงนิสัยเราคือเราเป็นคนอยากให้ชอบทำบุญเนี่ยเลยเอาจากเราไปได้ เราคงกับเขาคงมาทวงเงินเราอะ เอาสิ่งนี้ไปอันนี้ก็จบตรงที่ว่ากูใช้หนี้มึงแล้วนะ เป็นเอากูจบหนี้กับมึงชาติหน้าไม่มีสำหรับเรานะ อย่างนี้ก็มีหมออาการแบบที่เราคือถ้าเราคิด มันไม่ได้ไปเห็นเรื่องที่จะทำแล้วมันเห็นตลอดสายว่าเราทำแล้ว มันได้อะ
ครับ
คนเขารับไปทำจริง แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันเกิดผลจริงเราก็ปลื้มใจนะหมอนะ
ครับ
แต่ถ้าเราไปเจอประเภทที่เราคิดดีแล้วเราก็พิจารณาเหมือนกันแต่ว่าเราไม่ได้สนใจว่า สิ่งที่เราทำลงไปเรามองที่คน แต่เรามองที่สิ่งที่จะเกิดตามมาคือเนื้องานกับสิ่งที่มันเป็นเช่นวิหารทานเราไปทำโบสถ์ทำวิหารการประเรียนแบบนั้นใช่ไหมล่ะ ไปทำไปทำไปอย่างหมอว่าปีหนึ่งก็ทำไปหน่อยปีหนึ่งก็ทำไปหน่อยอย่างเงี้ยเดี๋ยวแต่เสาโดเด่ก็จะตั้งโดอย่างนี้ถึงเวลามันกฐินทีมันก็บอกกฐินสร้างวัด ฉันจะสร้างศาลาฉันจะทำบุญนั่นฉันจะสร้างไอ้นี่พอไปในมามันก็อยู่เหมือนเดิมอ่ะ มีเสาโผล่ไปต้นหนึ่งนั่นแหละ ที่แล้วไปไหนไม่รู้ตอนหลังแล้ว กูไม่ทำนี่หว่าที่นี่ไม่น่าทำไม่เห็นประโยชน์อะไรแสดงมันคงกินโกงกันแน่ๆนะกูซวยแล้วล่ะแต่ว่าเราซวยแล้วไม่ได้บุญไม่ได้ เราจะคิดว่าไอ้ที่เป็นบุญก็เป็นบุญ
ครับครับเข้าใจ
เพราะเราตั้งใจทำ
ครับ
ถูกไหมหมอแต่ไอ้ผลของที่จะเกิดมันเรื่องทางโลกหมายความว่าถ้ามันเป็นมิตรกับเรา มันก็ต้องสำเร็จเสร็จผล ถ้าเขาเป็นศัตรูกับเราเขาก็ต้องทำลายผลของเราให้เสียหาย ถูกไหมหมอแต่ว่า ไอ้นี่มันคงเป็นเจ้ากรรมนายเวรเรามาก่อน ถึงเวลามันมาทวงเอาของเราไปก็ให้มันเถอะวะ กูยังให้หมาแดกได้นี่หว่า หมดเรื่องนี้เฉพาะมันนะแต่ถ้าพูดถึงบุญเราได้เนี่ยเราได้วิหารทานบาทสตังค์ที่เราลงไปก็ได้วิหารทานแล้ว
ครับ
บุญนี้มันไม่ได้เสื่อมถ้าคิดอย่างนี้นะหมอมันไม่เสื่อม แต่ถ้าเราไม่ได้คิดว่านี่เป็นการใช้เวรใช้กรรมกันเราคิดว่าแหมกูโดนหลอก โมโห โกรธ อย่างเงี้ย ไม่ได้บุญ หรือว่าได้น้อย
อ๋อ ครับ
งั้นทางที่ดีปลงซะเถิดนะโยม
แต่รายนี้ผมไม่ได้เป็น เพื่อนครับ ส่งมาประมาณ 300-400 คนเป็นแผ่นใหญ่เลยคณะกรรมการอะไรเงี้ย ผมก็เตือนเพื่อนคนหัวหน้าใหญ่สนิทกัน บอกเอ๊ะปีนี้มันทำช้า เขาไปสืบมาแล้วเขาบอก ใช่ เงินเนี่ยเจ้าอาวาสเอาไปทำศาลาซะนี่ ไม่ได้ตรงตามประสงค์ เนี่ยก็เลย แต่ว่า ก็ดีท่านก็ยังบอกตามความจริงแหละ แต่ความจริงท่านไม่ได้ชอบเจดีย์ฮะ เราก็มาสร้างเจดีย์ ท่านก็ไม่ชอบจะเอาเงินไป เพราะยังไงมันก็ต้องสร้างอยู่ดีแต่ก็ท่านก็เอานี่มาทำศาลา
แต่ว่าถ้าเราคิดเป็นก็จบไป
ครับ
เราคิดไม่เป็นเราก็ฟุ้งซ่านต่อไป ก็อยู่ที่เรานะ เงินของพวกเธอก็อยู่ที่เธอนะ ฉันไม่ได้บังคับให้ลงขันนะ บอกไว้ก่อนเลยนะ
ก็มีอีกเรื่องที่หลวงพ่อเคยพูด ของเก่าของพี่แต่ผม ยังคาใจนิดหน่อย อย่าง พระอนาคามีพี่เคยพูดเสมอว่า ยังโกรธแต่ไม่ อาฆาตเกลียดกราม อย่างของพระอรหันต์เนี่ย ไม่รักในสิ่งที่ควรรักไม่โกรธในสิ่งที่ควรโกรธหรือไม่เกลียดในสิ่งที่ควรเกลียด แต่พอมาถึงพระโสดาบันเนี่ย โสดาบันยังโกรธ แต่ไม่ฆ่า ไม่ผิดศีล แต่ที่ผมอยากถามว่าพี่ฮะ พระอนาคามีนี่ตามความจริงเนี่ยผมก็ต้องเชื่อที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกพ่อ ยังมีโกรธแต่ว่า ไม่ อาฆาต
ไม่ผูกโกรธ
ไม่ผูกโกรธฮะแต่ที่ผมอยากทราบว่าพระโสดาบันยังโกรธแต่ก็ไม
ไม่อาฆาต
่อาฆาต แล้วก็แตกต่างกับพระอนาคามียังไงพี่ อนาคามีก็ยังโกรธแต่ว่าไม่ผูกโกรธ ไม่อาฆาต เกลียดกาม เอาเฉพาะความโกรธอย่างเดียวพระโสดาบันแตกต่างพระอนาคามียังไงพี่ครับ โสดาบันเนี่ยยังโกรธแต่ว่า ยังมีทางเพศ แล้วก็ไม่ผิดศีลแต่อนาคามียังโกรธแต่ว่า ไม่ผูกโกรธ แล้วเกลียดกาม แต่เอาทางโกรธมันแตกต่างยังไงพี่ครับ
หมอก็ลองดูสิ ก็ทั้งสองท่านที่เป็นพระโสดาบันกับที่ท่านเป็นพระอนาคามีเรื่องของความโกรธมันเป็นเรื่องของอารมณ์ หมอ อารมณ์นะ มันไม่ได้เกิดจาก การที่ใช้ความคิด ทั้งสองท่านนะ
ครับ
ถ้าพูดถึงมรรคผลแล้วนะถึงแล้วนะไม่ใช่คนธรรมดานะ ถ้าคนธรรมดาเนี่ยมันเกิดจากการคุ้นคิดแล้วเกิดอารมณ์
ครับ
แต่ในความเป็นพระโสดาบันท่านไม่มีเรื่องความโกรธคือไม่ใช่คนที่อยากจะเกลียดหรือโกรธใครเลยมาโกรธ แต่เป็นเรื่องของการแสดงอารมณ์ไม่ชอบแล้วมันจะเกิดความโกรธ
นี่พระโสดาบัน
นี่พระโสดาบัน
ครับ
นั้นอารมณ์พระโสดาบันกับอารมณ์พระสกิทาคามีที่แสดงออกมาคือเป็นเรื่องของอารมณ์ ไม่เป็นเรื่องของการคุ้นคิดการคิดจะเกลียดจะโกรธถ้าคิดเมื่อไหร่ก็แสดงมีพยาบาทอาฆาต หมอ คนทั่วปกติที่ไม่ถึงความเป็นพระโสดาบันถ้าโกรธจะต้องคิด ได้คิดไม่ชอบแล้วคิดจะให้มันเป็นอย่างนั้นคิดมันเป็นอย่างนี้มันคือคิดที่จะเหมือนกับถ้าว่าไม่ได้บอกว่าฉันสาปแช่งก็เหมือนสาปแช่ง ไม่เหมือนพยาบาทก็เหมือนพยาบาทเพราะเราจ้องจองล้างจองผานจองนึกจองเรื่องของเขาแล้วก็เอาเรื่องของเขามาพูดมาติมาว่าเอาเขามาพูดให้คนอื่นรับรู้ถึงสิ่งที่คนนั้นมาทำไม่ดีกับเราแบบนี้ทั้งๆที่ไอ้คนนั้นก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับความโกรธของเราเลยแต่เรามันอดไม่ได้อะ
ครับ
อดใจที่จะนึกถึงคนนั้นไม่ได้คนที่ทำให้เราโกรธไม่ได้ก็เอามาพูดแต่ก็ไม่ได้พูดเพื่อการที่จะ เขาเรียกว่าระบายให้กับคนที่อีกคนพอที่จะ อะไรรับรู้เรื่องราวของเรานะไอ้นั่นมันไม่มีเจตนาใส่ร้ายเขานะ แต่นี่เป็นการตั้งใจใส่ร้ายมันเลย พูดมันว่าเราเท่านี้ กูพูดอีก100 เท่า ใส่ไข่ใส่ไข่ใส่น้ำปงน้ำปลาใส่มันอะไรอร่อยเลยเอาไม่หนักกว่าเดิมว่างั้นเถอะมันด่ากูอย่างนั้นมันใส่ร้ายกูแบบนี้
นี่
เนี่ยหมอ
ปุถุชนใช่ไหมฮะ
นี่คือปุถุชนที่
ครับครับ
ถ้ามีอารมณ์โกรธแล้วมันจะ ขังในเรื่องของความคุ้นคิดถึงเรื่องนั้นไม่เลิก
อ๋อ
เขาก็เรียกมีจิตพยาบาทอาฆาต
ครับ
แต่ในพระโสดาบันเนี่ยเป็นคนที่เปลี่ยนไปด้วยเมตตาและกรุณาเป็นปกติ ไอ้เรื่องจะเกลียดจะโกรธใครเนี่ยไม่มีหรอกในอารมณ์
อืม
ในความคิดนะไม่มีแต่ในสิ่งที่โดนกระทบเนี่ยมันแสดงอารมณ์ คำว่าการแสดงอารมณ์มันเป็นเรื่องของจิตจริยาของจิตที่มันเคยถูกการกระทบแล้วมันแสดงอารมณ์ออกมา แต่ในการแสดงอารมณ์ออกมาเนี่ยท่านไม่สามารถที่จะหยุดยั้ง เพราะสมาธิท่านน้อย
อ๋อครับ
อารมณ์มันก็เลยแสดงมามากแล้วก็ต่อเนื่อง พอมันต่อเนื่องปั๊บสิ่งที่ตามมาในความรู้สึกในจิตถ้าคนมันมีความเกลียดความไม่ชอบใจจริงๆมันจะให้อภัยไหมล่ะ มันไม่ให้แล้ว หมอมันไม่คิดให้แน่แต่ในความเป็นพระโสดาบันเนี่ย ท่านก็ช่างเถอะวะ กรรมของกูอ่ะ
อืม
กูคงด่าเขาไม่มาก มาชาตินี้มาเจอมันกูไม่รู้จักมันกูด่ากูชัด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 อย่างนี้เราก็กูเป็นอะไรมันด่ากูใส่แบบนี้กูคงไปด่าเขาเยอะหรือไปทำวาจาไม่ดีกับคนที่เขาดีกับเรามันก็ทำให้เราต้องมาสะเทือนใจแบบนี้มั้ง อย่างนี้มันยอมรับ
ครับ
มันก็ ออกจากอารมณ์ ที่โกรธได้ถูกไหมหมอ
ครับ
ในพระอนาคามีท่านก็เป็นเรื่องของอารมณ์ เหมือนกัน
เหมือนกัน
ท่านไม่ได้มีความเกลียดความโกรธใครเลยเพราะว่า มีจิตเต็มด้วยความเมตตากรุณาเหมือนกันอยู่แล้วก็เหมือนพระโสดาบันนั่นแหละ แต่ในความเป็นพระอนาคามีท่านมากโดยอธิจิตคือหมายความว่าท่านชอบสงบ ท่านไม่ได้คนหมกมุ่นเหมือนในกามคุณเหมือนอย่างพระโสดาบันพระโสดาบันท่านยังหมกมุ่นในกามคุณ
ครับ
ยังยินดีแต่งตัวสวยยังไอ้โน่นไอ้นี่ยังกินอร่อยยังชอบในโลกโลกเยอะ แต่ในพระอนาคามีท่านไม่ได้เป็นคนหมกมุ่นในเรื่องของโลกนี้ ท่านไม่ชอบเรื่องกามคุณคือเกลียดเรื่องกามคุณถูกไหมหมอ
ครับครับอาจารย์
เรื่องกามไปนะว่าไม่สนใจ ไม่ได้เป็นเรื่องพึงพอใจก็ว่าได้ นั้นเวลาเราเกิดอารมณ์ความโกรธมันก็ต้องเกิดเพราะ จริยาของจิตมันเคยจำอาการเหล่านี้มันต้องเกิดอารมณ์
ครับ
พอมันเกิดอารมณ์กระทบจากความไม่พึงพอใจที่เขากระทำต่อเราอารมณ์มันก็ต้องแสดงออกทันที บางคนที่เป็นพระอนาคามีที่มีความเรียกว่าความคุ้นเคยกับความสงบมาก่อน มันก็ไม่แสดงอารมณ์ออกมาง่ายๆแต่ข้างในมันคิดมันมีอารมณ์ข้างในอารมณ์มันอุกอั้นไว้ไม่ออกมาแบบเปิดเผย แต่ถ้าเป็นพระอนาคามีประเภทเปิดเผย
ก็ออกมา
ท่านก็แสดงอารมณ์ออกมาเลย อารมณ์ออกมาเลยนะอารมณ์จะแสดงออกหรือไม่แสดงออก มันไม่ได้มีข้อหมายความมันแตกต่างกันแต่มันแตกต่างกันว่าสิ่งที่มันแสดงออกมาในความไม่ชอบไม่ได้เกิดจากการคิดเกลียดโกรธใครมาก่อน มีแต่จิตใจอยากเมตตาและสงสารทุกคนเหมือนกับสงสารตัวเองอันนี้คือพื้นฐานหมอถูกไหมหมอ
ครับ ครับ
นั้นในการกระทบมันก็ต้องมีอารมณ์แสดงออกมาเป็นธรรมดาแต่ว่าตัวเองเนี่ย ไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เป็นเรื่องของอารมณ์คือเวทนา มันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ของของเราอย่างพระโสดาบันก็ยึดว่าอารมณ์เป็นเราเป็นของเรา
เข้าใจครับ
ถูกไหมหมอพระอนาคามีตอนที่ยังไม่ได้ใช้อธิจิตคือไม่ได้ใช้สมาธิเข้าช่วยก็ยังคิดว่านี่เป็นเราเป็นของของเราเหมือนกัน
อ่าฮะ
แต่มันมีอยู่อารมณ์หนึ่งที่ในระหว่างที่เกิดอารมณ์กระทบแบบเนี้ยคืออารมณ์เบื่อ มันเบื่อกิเลสตัณหาของคนเบื่อการคุ้นคิดในทางไม่ดีของคนคือว่าจิตใจคนมันหยาบเกินไปมันสกปรก เวลา คนพระที่เป็นพระอนาคามีเขาไม่อยากจะยุ่งกับคนแล้วนี่ หรือถ้ายุ่งกับคนคือถ้าเป็นคนดีจิตใจบริสุทธิ์ดีก็เป็นอันว่ามันก็ถ้าภาษาฝรั่งก็ว่า enjoy หาเรื่องมาหัวเราะบ้าง คือมันสบายใจถูกไหมหมอมันก็ไม่ต้องกังวลแต่ว่าถ้าพระอนาคามีต้องอยู่กับคนที่มันมากไปด้วยกิเลสตัณหามันก็เบื่อ
ครับ
นั้นความเบื่อหน่ายเวลาโดนกระทบมันเกิดนิพพิทาญาณมันเบื่อ พอมันเบื่อปั๊บ ในอารมณ์ที่ไม่ชอบก็มีแต่อารมณ์เบื่อก็มามันมาด้วยกันคู่กันน่ะ แต่ความเบื่อมันมากกว่าอารมณ์ไม่ชอบ
อืม
พอเบื่อหนักๆเข้าปั๊บมันก็ทิ้งความคิดเรื่องอารมณ์มาสนใจความเบื่อพอสนใจความเบื่อมันอยากจะคลายความเบื่อก็ต้องเข้าสู่สมาธิจิต ถูกไหมหมอพอสมาธิจิตที่ฝึกมาคล่องตัวปั๊บเดียวเนี่ยมันใช้เวลาไม่นานมันก็นิ่ง
อืมครับ
พอมันนิ่งปั๊บเขาก็ว่าเวทนาไม่ใช่เราไม่ใช่เขา
อืม
นั้นสิ่งที่เกิดจากเรามันก็เลยไม่ยึดถือในอารมณ์ที่เราเกิดขึ้นมาในความไม่ชอบก็ดับ อารมณ์ก็ดับมันก็ดับสนิทเลย นั้นเหตุผลทั้งปวงที่เกิดอารมณ์ก็ไม่ต้องคิด
ครับ
ถูกไหมหมอนั้นข้อแตกต่างระหว่าง พระโสดาบันกับพระอนาคามีเนี่ย มันอยู่ที่การหยุดอารมณ์ อารมณ์ที่ไม่ชอบ หรือว่าอารมณ์โกรธ
อนาคามี
พระอนาคามีจึงไม่ผูกอารมณ์นั้นต่อ แต่ในพระโสดาบันท่านยังสนคิดว่าเวทนาคืออารมณ์นี้เป็นท่านเป็นตัวท่าน มันจึงอยากจะดับแต่มันดับไปได้ไม่ง่ายๆเพราะไม่มีกำลังสมาธิเพียงพอมันไม่มีนิพพิทาญาณเป็นตัวยั้งอารมณ์ ถูกไหมหมอ
ครับ
มันเป็นอารมณ์ที่ถูกปลดออกมาด้วยความไม่อยากให้อารมณ์นี้มันอยู่นานแต่ว่ามันแก้ไม่ได้พอมันแก้ไม่ได้มันมีวิธีแก้อย่างเดียวคือต้องปล่อยแล้วค่อยๆคลายตัวจนเราเริ่มที่จะ ยอมรับกฎของกรรมจนให้อภัยทานไปเสีย
อ๋อ
แต่เรื่องจิตคอยจ้องที่จะเครียดแค้นมันหรือพยาบาทอาฆาตเขาไม่มีในพระโสดาบันนะหมอ
ครับครับ แล้วสรุปแล้วอาการเนี่ยของพระอนาคามีเนี่ยจะโกรธจะลงได้ง่ายเร็วกว่าพระโสดาบันใช่ไหมฮะ
มันเร็วกว่าแน่เพราะในอารมณ์มันเกิดปั๊บมันมีอารมณ์หน่ายกับคนที่กระทำหน่าย
ครับ ครับ
ในสิ่งที่เกิดมันเบื่อหน่ายเพราะว่ามันอยู่กับคนพวกนี้แล้วมันเซ็ง
ครับ
พระอนาคามีจึงไม่ค่อยชอบคลุกคลีกับคนไง ถ้าหลบหลีกได้นะก็จะดีมากพระอนาคามีนะหมอถ้าหลบหลีกไม่ได้ก็ขออยู่กับคนที่มันสบายใจดีกว่า
ครับ
ถ้ามีคนมันมาคอยขัดหูขัดตามันทำให้เห็นกิเลสตัณหาปุ๊บเนี่ยมันเซ็ง เซ็งหงิก มันหงิกหมดละจิตใจมันหงุดหงิดหงิกมันไม่อยากอะมันไม่อยากเห็นไม่อยากได้ยินไม่อยากรับรู้มันพาเบื่อมันคือ สิ่งเหล่านี้มันคำว่าเกลียด พอมันเกลียดนานๆแล้วมันเบื่อหน่ายเบื่อหน่ายสิ่งที่เกลียด แล้วมันแก้ไขตัวเองไม่ได้ในอารมณ์นอกจากสมาธิ
ครับ
นั้นพระอนาคามีจึงเป็นคนที่มีอธิจิตคือเอาสมาธิเป็นที่ตั้งช่วยให้จิตของท่านเนี่ยมันหยุดความฟุ้งซ่าน พอจิตหยุดความฟุ้งซ่านปั๊บปัญญามันเกิดเนี่ยหมอ
ครับ
มันมีความเข้าใจว่าอ๋อนี่ไม่ใช่เราไม่ใช่เขามันก็เลยไม่ผูกโกรธ
เพราะฉะนั้นถ้าพูดเป็นภาษาพระคำใหม่ โกรธของพระอนาคามีเขาเรียกปฏิฆะใช่ไหมครับ
ก็ปฏิฆะแล้ว
อ๋ออันตัวนี้มีอันนี้อ๋ออาจารย์ ทีนี้ถ้าเราต่อไปถึง
พระอรหันต์อ๋อ
อรหัตผล
เอางั้นเลยหมอ
อรหัตผลเนี่ยหายได้เร็วหรือยังไงพี่หรือไม่เกิดเลยใช่ไหม
เกิดหมอ ขึ้นชื่อว่าอารมณ์มันเป็นเรื่องปกติของจริยาของจิตที่ยังมีขันธ์ห้าอยู่ต้องออกมามันต้องแสดงสิ่งนี้ออกมาแต่หมอ พระอรหันต์ไม่คิดที่จะกังวลกับสิ่งที่เป็นเวทนาที่เกิดแล้วดับ ปล่อยให้มันเกิด ปล่อยให้มันดับ ไม่คิดอะไรเลย นี่คือพระอรหันต์ พระอรหันต์ไม่ต้องมานั่งคิดนิพพิทาญาณเบื่อหน่ายไม่ต้องคิดเพื่อจะทรงสมาธิเพื่อการแยกแยะเพื่อการให้จิตดับจากอารมณ์ไม่ต้องคิด ปล่อยให้อารมณ์เกิดแล้วก็ปล่อยให้อารมณ์ดับ ไม่แก้ไข ไม่ห้ามไม่ยั้ง เอาไงก็เอากันหมอ
โอ้โห
ไม่ชอบแจงด่ากูก็ด่าไปแล้ว
โอ้
ปล่อยเลยหมอเคยมันไม่มีการห้ามใจที่จะต้องหยุดยั้งมันเพื่ออะไร เพราะสิ่งที่เกิดและสิ่งที่ดับมันไม่ใช่เรา
อ๋อไม่ใช่ตัวท่านเลย
คือก็เกิดดับก็ดับก็ช่างหัวแม่งมัน ใครเข้าใจไงก็ช่างมันอยากด่าก็ด่าไปก็มึงซวยไปเองก็แล้วกันหมดเรื่อง กูไม่ซวย นี่เนี่ยว่าอรหันต์
ครับอ๋อ
ปัญญาหมออาชีพปัญญาหมายว่ามันเข้าใจแล้วว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เรารูปไม่ใช่เราเวทนาไม่ใช่เราสัญญาไม่ใช่เราสังขารไม่ใช่เราวิญญาณไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา เราไม่มีในมันมันก็ไม่มีอะไรในเรานั่นการแสดงออกมาจากกิริยาธรรมดาที่จิตจะต้องถูกกระทบแล้วเมื่อมันมีร่างกายมันก็แสดงออกไปตามที่มันคุ้นเคยก็ปล่อยมันออกไปไม่ยั้ง ไม่ห้าม ไม่มีการยั้งตัว มา100ให้150
ความจริงถ้าอารมณ์โกรธมันไม่ใช่เราของเรา มันควรจะไม่เกิด โกรธเลยในพระอรหันต์ทิ้งไปหมดเลยไม่มีเสียงไม่มีด่าอะไรออกมาเลยควรจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่าไม่ใช่เราของเราแม้กระทั่ง
คือไม่ทำให้โกรธก็ได้จะทำให้โกรธก็ได้แต่การไม่ทำให้โกรธมันไม่สนุก
อ๋อ อ๋อ อ๋อเข้าใจเลยครับเข้าใจครับ
มันไม่สนุกกับหมอว่าเราไปฝืนไง
ครับ
ปล่อยมันดีกว่า หมดเรื่อง สนุกดีด้วย
ครับ ถ้าไม่มีอะไรเสียงออกมาหรือท่าทางมันก็เป็นสิ่งที่ว่างหมดใช่ไหมครับ
ก็ว่าไม่มีอะไรแต่ว่าเจตนาคือความคิดที่จะเกลียดจะโกรธใครมันไม่มีอยู่ในตั้งแต่พระโสดาบันแล้วล่ะ
ครับครับครับ
ไม่มีหรอกเรื่องนั้นนะ จะเป็นศัตรูกับใครจะคิดจองล้างจองผลาญใครจะคิดทำให้คนอื่นเดือดร้อนไม่มีตั้งแต่พระโสดาบันแล้วล่ะแต่มันอยู่ที่การหยุดอารมณ์ มันหยุดต่างกัน แค่นั้นละหมอที่ระหว่างพระโสดาบันพระอนาคามีและพระอรหันต์มันต่างกันด้วยสติปัญญา
ครับ
เพราะพระโสดาบันยังเห็นว่าเวทนาอารมณ์เนี่ยเป็นเขา
เป็นข่าว
เป็นตัวของเขาอยู่เขาก็ต้องกลัวความชั่วที่มีในใจใช่ไหมล่ะอยากให้มันหยุดหายไปแต่วิธีแก้ไขมันไม่มีสมาธิพอ ก็คิดได้แค่ว่าเป็นกรรมของตัวเองก็เลยให้อภัย มันแค่นี้
ครับครับ
แต่ถ้าเป็นพระอนาคามีปุ๊บคือเขา ไม่สามารถที่จะใช้เหตุผลแบบนี้เพราะว่าความหน่ายความเบื่อหน่ายมันเข้ามาก่อน ความเกลียดในเรื่องของกามคุณเกลียดในเรื่องอารมณ์ปฏิฆะนะมันมีความไม่ชอบอยู่แล้วแต่มันห้ามสิ่งที่เกิดไม่ได้เพราะมันเรื่องของจริยาของขันธ์ นี่จริยาของจิตที่มันต้องถูกแสดงออกมา แต่จริงๆไม่อยากแสดงเลยไม่อยากให้มีเกิดขึ้นเลยถ้าที่นั่นมีแต่คนดีๆนะ ถ้าไม่เจอคนดีก็หลบอยู่ในที่ที่เงียบสงบแล้วสงัดปราศจากผู้คนเหล่านี้จะดีเสียกว่าจิตไม่วุ่นวายด้วยแต่ถ้าเจอฝูงแรดฝูง พวกนี้ก็นะมันจะให้ทำใจยังไงอะหมอ มันก็ยากเพราะว่าหนึ่งมันไม่ชอบเป็นทีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะถ้าเจอพวกแรดพวกนี้อยู่นะโอ้โหมันก็หงุดหงิดพาอารมณ์เสียง่ายพออารมณ์เสียง่ายปุ๊บก็ อดไม่ได้ที่มันจะต้องเกิดอารมณ์ แต่ในเวลาเดียวกันมันก็เบื่อ คือถ้าหนีจากคุกคนเหล่านี้ได้ก็หนีได้ก็เอาหรือให้คนเหล่านี้ไปจากตัวเองได้ก็ดี วิธีไหนก็ได้ขอให้มันไม่มากระทบใจเป็นอันว่าชอบ นั้นวิธีที่มันหนีไม่ได้ก็ทางเดียวก็ต้องเข้าสมาธิตัวเอง มันคือการอยู่กับตัวเองมากกว่าไปอยู่กับคนอื่นใช่ไหมหมอ
ครับครับ
พอเข้าอยู่ตัวเองปุ๊บปัญญาที่เคยคิดพิจารณาเรื่องร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรามันก็ผุดเกิดขึ้นมา อ๋อไม่นี่ไม่ใช่เราไม่ใช่เขา เวทนาเกิดดับเป็นเรื่องธรรมดาก็จบเป็นอันว่าไม่ผูกกันไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
เป็นอย่างนั้น
ขอบคุณพี่ที่อธิบายละเอียดดีนะ